สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ผมก็สิมา อ่าร่วมชุดสรุปบนและล่างให้ เอฟ ซี ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งก่อนเลขออกครับเนาะ บางท่านก็อาจจะยังบ่ทันได้รับชมครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่ง อ่าร่วมชุดสรุปทั้งบนและล่างในคลิปเดียวกัน อ่าก่อนเลขออกเลยครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาก็สิมาเบิ่ง ชุดสรุปบน ครับชุดสรุปบนก็ตามนี้เลยนะครับเนาะสรุปให้ เอฟ ซี ไปหลักสิบ หก เจ็ด แปด หลักหน่วยกับเจ็ด แปดนะครับ จะ เป็นไปตาม คาดหรือไม่นะครับ เพราะว่าสิบกับหน่วยก็ได้เจ็ดกับแปดคือกัน เอฟ ซี งวดนี้ นะครับแล้วก็หลักสิบมี หก ตัวหนึ่งเนาะ ก็ได้เป็นสามตัวแต่ว่า สองตัวหลักหน่วยนี่คือกันกับหลักสิบสองตัวนี้ครับเนาะเพราะฉะนั้นตัวเลขก็ได้บ่หลายที่งวดนี้ จะมาให้เห็นหรือไม่งวดนี้ครับเนาะ ตาม อ่า ตามสูตร เอฟ ซี ครับจะเดินต่อหรือไม่ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ ทำผมก็ทำไปตามสูตรแต่ว่า สำหรับสูตรเลขบนนี้ ผ่านสองงวดแล้ว มาตัวประกบ เอฟ ซี สำหรับ บนนะเนาะมาประกบ แต่ยังเน้นไม่ถูกตัวนะเนาะแต่ว่างวดนี้ได้หน่อยชุดนี้ครับ ได้น้อยชุดมากนะเนาะ แล้วสำหรับงวดนี้ได้หน่อยชุดผมก็เลยเน้นให้ เอฟ ซี ครับ ผมก็เลยเอ่อบ่ตัดออกเลย เอฟ ซี แต่ว่าเฮ็ดเป็นตัวรองนี่ครับเพราะว่ามันแค่หกชุดเอง งวดนี้นะครับนะครับก็เลยจับออกมาเลยนะครับ แค่ ทำเป็นตัวรองตัวที่เขาโดนเลขดับ ดับสิบหน่วยนะครับนะครับ ก็คือเลขหก นะครับเลขหก ที่เขาติดเลขดับครับเนาะ อ่าถ้าเกิดเขามาถ้าเกิดอ่าเลขดับหลุด เอฟ ซี เพราะว่าสูตรนี้เขาก็สูตรดับหลักสิบนี่เขาเคยหลุดมา ข้างหนึ่งแล้วสูตรที่บ่ได้ขีดเส้นใต้สีแดงนี่ เลขอ่าสูตรนี้หลุดข้างหนึ่งสูตรนี้หลุดข้างหนึ่ง อ่าเคยหลุดมาข้างหนึ่งแล้วก็เลย อ่าว่าให้เป็นตัวรองดีกว่าครับเนาะ ทั้งนั้นหลักร้อยผมก็ชนได้เก้าสี่สอง ได้สามตัวแต่ว่า อ่าเลขเก้านี่ชน ทุกสูตรเลย เอฟ ซี ชนทุกสูตรเลยก็คือชนทั้งสี่ ชนทั้งสี่สูตรเลยนะเนาะหลักร้อยบนนะครับ ตัวที่ชน ครับหลักร้อย มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่อ่ะเลขสี่ก็ นี่คือสูตรเก่าแต่ว่าผมเอาสูตรนี้มาตัดสิน สูตรถ้าเบิ่งเฉพาะสูตรเก่านี่ที่ส้นเฉพาะเก้ากับสี่ชนสามสูตรเต็มสี่เก้ากับสี่รองก็คือสี่ถ้าใครชอบเลขสี่เนี่ยครับ แต่ ผมลองเอาสูตรที่สามมาตัดสินดู ว่า เขาชนที่เลขเก้า เอฟ ซี แต่เลขสี่สูตรนี้บ่มี ถ้า เอฟ ซี จะมองแต่เฉพาะสูตรเก้าสามสูตรที่ผ่านเข้ามาจากวันที่แล้วก็คือเก้ากับสี่ชนได้เก้ากับสี่ไม่มีเลขสองเลขสองมีชนสองสูตรแต่ ครับ ถ้าเราจะเอาเฉพาะที่สูตรเก่าก็เก้ากับสี่เท่านั้น สองตัวครับแล้ว ตามนี้เลย ครับแล้วก็จับ จับเด่นให้เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแต่ว่าเจ็ดแปดออกไปแล้วนี่จะมาอีกไหมบางทีก็มาได้อ่ามาตัวเดิมตัวเก่า ก็เหมือนห้าหกหกห้าครับ เอฟ ซี ก็มาได้เหมือนกันครับ ถ้าถ้าเขามาตัวกลับวันนี้ถ้าเขามาตัวเดิมเขาอาจจะมาตัวกลับก็ได้นี่ แปดเจ็ด ก็จับให้หมดแล้วทั้งตัวเก่าตัวใหม่ครับนี่ นี่คืออ่า เหมือนงวดที่แล้วที่ออกไปนะครับออกเก้าเจ็ดแปดนี่ครับถ้าใครคิดว่า ชุดนี้ออกไปแล้วก็ จับ ชุดที่เขาสลับตัวนี้ก็ได้นี่เก้าแปดเจ็ดนะครับนี่ครับแล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหกหกแล้วก็ชุดรองนะ ชุดรองก็สวยอยู่ผมก็ชอบอยู่ชุดรอง เพียงแค่ว่าเขาอาจจะโดนเลขดับนิดนึงนะเนาะ นี่ครับแต่ผมก็ชอบอยู่ ลองลองเอาไว้นะครับเนาะ กันเอาไว้ก่อนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เลขวิ่งกับงวดนี้สูตรนี่เดินมาแล้วหางวดงวดนี้ถ้าเดินต่อเป็นงวดที่หกนี่เป็นสูตรเก่าที่เดินดีใน โซเชียลดังวันเลยนะครับสูตรสูตรนี้นะครับเป็นสูตรของผมเองนะครับ ต้นตำรับอ่า แต่ ทางช่องอื่นนำไปลงก็ไม่ว่ากันนะครับนี่ครับก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรถือถือว่าแบ่งปันไปนะครับแบ่งปัน อ่าเพื่อนร่วมอาชีพไปนะครับ ไม่เป็นไร สูตรสูตรนี้ อ่าสามสูตรนี้เป็นสูตรที่คำนวณขึ้นมาใหม่เฮตี้นะครับคำนวณขึ้นมาใหม่ ก็ได้เจ็ดหกกับเก้านะครับเจ็ดหกเก้า เด็กวิ่งนะครับเนาะ อันนี้ผมให้เด่นหกเจ็ดแปดเก้า ครับเป็นสูตรที่เดินดีแต่ว่าหกเจ็ดแปด เป็นสูตรที่ ส่วนใหญ่ที่มาหลักสิบ อ่าส่วนใหญ่ที่มาหลักสิบแต่ว่าเลขเก้านี่ผมเพิ่มเข้าไป เอฟ ซี ผมเพิ่มเข้าไปเพราะว่าเด่นชน ครับเด่น ก็มีเลขเก้าอยู่หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรเลยครับผมก็เลยเพิ่มเข้าไปอีกแต่ หกเจ็ดแปดนี้ผมชอบเป็นส่วนตัวหกเจ็ดแปดที่สูตรนี้เขาชอบเดิน มาที่หลักสิบเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยเอาสูตรนี้มาจับงวดงวดที่แล้วผมก็ใช้สูตรนี้จับ เป็นสูตรหลักสิบ งวดนี้ก็เหมือนเดิมก็ได้หกเจ็ดแปดนะครับ ก็ชนอย่างนี้เลยเจ็ดแปดเจ็ดแปดครับเนาะ เลขแปดก็ชนหลายสูตร แต่ที่แน่ก็คือเราต้องยืนสูตรนี้ไว้ก่อนนะครับหกเจ็ดแปด เป็นตัวเด่นสูตรนี้สูตรสามตัวนี้เอาละ สำหรับเด่นบท เอฟ ซี อ่ะ อ่ะที่ประมาณนี้ ทางด้านเลขดับอ่ะมาเบิ่ง เลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับสูตรใดที่ ขีดเส้นใต้สีแดงคือเขาเขายังบ่หลุด เอฟ ซี เขายังเดินดีอยู่นี่ สูตรเลขดับดับหลักร้อยก็ ยังเดินดี สูตรดับหลักสิบที่ยังไม่หลุดก็คือสี่กับห้าสูตรที่ได้สี่กับห้าที่ทาสีแดงนะครับขีดเส้นสีแดงข้างล่าง หลักหน่วยนี่ก็ยังบ่หลุดเป็นสูตรใหม่เดินน่าจะลงได้สองสามงวดครับเนาะครับ หลักหน่วย ก็ตามนี้เลยครับเนาะ แต่ว่าทั้ง อ่าก็มีหลายสูตรนับเลยที่ เอฟ ซี บางท่านก็ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งก่อน ที่มีอยู่สูตรอ่าวิ่ง อ่าสูตรเด่นบนลาวอ่าบนล่าง เอฟ ซี สูตรสองตัวนี่ครับสูตรสองตัวเด่นบนล่างนับเนาะนี่ครับ ผมเคยนำลงอ่างวดหนึ่งแต่ผมก็ได้ลงอีก อ่าผ่านมาได้สองสามงวดแล้วผมไม่ได้ลงนี่ครับผมลงแต่งวดนี้ งวดที่ออกอ่าสาม ห้าหกนี่ครับผมลงแต่งวดนี้เป็นงวดแรกผมก็ไปลงอีกเลยนี่สองงวดมา วันนี้อ่าผมให้เบิ้งเลย ผมคำนวณไว้แล้วนี่ครับ คำนวณเอาไว้แล้ววันนี้ได้แปด กับเก้าเนี่ยแปดกับเก้าแต่แถวนี้ ตอนที่ลงจริงๆอ่ะนี่ครับ ชอบเดิน ฝั่งนี้ยาวๆ เลขเก้าจะมาบนหรือล่างนี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาที่หลักสิบ เอฟ ซี นี่ครับส่วนใหญ่จะมาที่หลักสิบบนนะ นี่เห็นไหม ห้า สี่เจ็ดนี่ห้าสี่เจ็ดเนี่ยอยู่ในสองตัวนี้เลยหลักสิบบน ถ้ามาเราก็ มีลุ้นนี่ครับ แปด วันนี้ได้แปดกับเก้าแต่ว่าเลขเก้าถ้าเข้ามาไม่แน่เลขเก้า ครับที่ ที่มีแปดกับเก้าติดอยู่นี่ครับอาจจะสลับตัวก็ได้นะครับถ้าเกิด เลขเก้าเข้ามาหลักอาจจะถ้าเกิดเข้ามาหลักสิบ อาจจะเป็น ชุดโต๊ดก็ได้นะครับ ภาวนาขอให้มาหลักร้อยอ่ะเลขเก้าครับ ขอให้เลขแปด ครับขอให้เลขแปดขอให้สลับมาตรงนี้ให้เป็นเลขแปดเป็นหลักสิบ บนนะครับ หรือว่า ถ้าเลขเก้ามาหลักสิบขอให้เลขแปดไปเป็นหลักร้อยจะได้สลับตัวอยู่ในนี้ อย่างน้อยก็เป็นชุดโต๊ดก็ยังดีนะครับ เอฟ ซี ครับ มาทั้งบนล่างเลยครับ ลงสามอ่าลงงวดนี้แต่ผมคำนวณเอาไว้ครับ ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนี่ครับ สองงวดซ้อนๆนี่ที่ที่นำลง แต่เริ่มเริ่มเริ่มตั้งแต่งวดนี้ ที่นำลงช่องจริง แต่สองงวดนี้ไม่ไม่ได้ลงอ่ะผมแต่ผมคำนวณเอาไว้ต่อ เอาไว้ดูครับ ขอให้เดินต่อระหว่างแปดกับเก้าครับ บนบนก็มีล่างก็มีอ่ะแปดกับเก้าติดหมดเลยนะครับ ขอให้เดินต่อสิ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราที่มาเบิ่ง ชุดเอ่อ ชุดพิเศษอ่ะ ชุดพิเศษแต่เขาไม่ชนกับชุดใหญ่นะ ชุดเอ่อหลักสิบหลักหน่วยชุดพิเศษ สองตัวครับ หลักสิบก็สองตัวหลักหน่วยก็สองตัวครับ ก็เดินอย่างนี้เลยนะเดินอย่างนี้มาทุกงวดเลยครับ แต่งวดลง แต่แต่หลักหน่วย งวดที่แล้วก็ลงลงลงในใบแรก เอฟ ซี ครับ งวดที่ผ่านมาลงใบนี้ครับลงใบนี้แต่หลักสิบ เขาไม่เดินนะครับหลักสิบเขาไม่เดินงวดงวดที่แล้ว ลงงวดที่แล้วเป็นครั้งแรกแต่หลักหน่วยเดินนะครับหลักหน่วยเดินงวดนี้ อ่ะทำต่อให้นะครับ หลักสิบก็ยังได้สองกับสามแล้วก็หลักหน่วยก็ได้สามกับสี่แต่หลักหน่วยผมเอาหลักหน่วยสูตรนี้ มาใส่ กระดาษแผ่นใหม่นี่ครับสูตรเดียวกันหลักหน่วยแต่หลักสิบคนละสูตรแต่ได้ตัวเดียวกันสองกับสาม นี่สองกับสาม จะเดินต่อไหม เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ พิจารณาดูถ้าชอบค่อย อ่ะนำไปใช้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองนะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราเบิ่งสูตรมาครบอ่ะมาครบบน มาครบบนในงวดที่แล้วแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรอ่าเจ็ดตัว นี่ครับส่วนใหญ่ก็จะมา สามตัวครับเนาะนี่ครับ มาสามตัว แล้วก็ งวดที่แล้วมา นี่ครับลงงวดแรกงวดนี้เป็นงวดที่สองที่น้ำลงก็ได้ตัวเก่าคำนวณแล้วได้ตัวเก่าอย่างที่ ผมก็เลยจับ จับแบบอ่า ยึดตัวนี้เป็นหลักสิบ ผมครับยึด ยึดอ่าหกเจ็ดแปดนี้เป็นหลักสิบ เอฟ ซี เป็นหลักสิบชุดใหญ่เอาเอาหลักสิบชุดใหญ่มาจับ หลักสิบชุดใหญ่ก็ครับ หกเจ็ดแปดครับหกเจ็ดแปด เอฟ ซี ผมก็เลยเอา ตัวนี้เป็นตัวยืน เป็นตัวยืนเลย หกเจ็ดแปดที่เหลือห้า เก้าศูนย์หนึ่งผมก็ไล่ให้เป็นหลักหน่วยโดยอัตโนมัตินะครับถ้าตรงนี้เป็นหลักสิบแล้วที่เหลือถ้าเขามาประกบกันก็ต้องเป็นหลักหน่วยครับ จับคู่กันแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ มาครบบนนะครับ จับประกบกันครับเพราะว่า ก็จับแล้วได้แบบนี้แต่ที่ผมให้ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นก็จะอยู่ในช่องนี้ที่ ทาสีเขียวที่ผมก็ลืมทาเมื่อนั้น ครับช่องนี้ความน่าจะเป็นครับให้ติด ตรงนี้ไว้ ครับ ตามนี้เลยครับชุดนี้เลยอ่ะ ที่เหลือถ้าใครชอบก็จัดไป เป็นลองๆกันไปครับ ตามนี้เลยครับ เด็กวิ่งก็ สูตรเก่า ดูเลขวิ่งบนสูตรเก่านะครับเนาะ วิ่งบนสูตรเก่า ที่เคยเดินดีอ่ะว่าสีเลยที่เคยเดินดีนี่ครับ สูตรนี่เพิ่งหลุดในงวดที่ผ่านมานี่ครับเขาก็เดินมาหางวดซ้อนเลยนี่ครับเดินมาห้างวดซ้อน นี่ครับมาหลุดงวดนี้งวดที่ผ่านมาได้เลขสามนี่ครับแต่ก่อนก็ ก็เดินดีมากนี่ครับงวดนี้ได้เลขหกก็ ก็ ถ้าเลขหกมาก็ ติดหลักสิบของเราอยู่นี่ครับสูตรเก่านะนี่ครับถ้าเกิดเขาเดินต่อนี่ครับเขาหลุดงวดที่ผ่านมา เนี่ยแต้มเดียวโอ้ไม่ใช่แต้มเดียวเขาได้เลขสามแล้วละ ครับงวดนี้ได้เลขหกให้ เอฟ ซี ตามต่อครับแล้วก็สูตร ต่อมา ตัวนี้ก็เคยนำลงเดินสองงวด เอฟ ซี แต่ก็หลุดในงวดที่ผ่านมากัน ครับ งวดนี้ได้เลขสองอ่ะผู้ใดชอบ ก็ตามไปนะครับ แล้วก็ สูตรที่สามสูตรนี้ก็เคยนำลงสองงวดด้วยกันครับเพิ่งหลุดในงวดที่ผ่านมาคือกัน วันนี้ได้เลขแปดเลขแปดก็อยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ อ่ะตำแหน่งหลักสิบบน ของเราเหมือนกันนะครับตามนี้เลยที่ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง เลขล่างบ้างนะเลขล่าง เลขล่าง สำหรับเลขล่างชุดสรุปล่างไอ้ที่นะครับ ชุดสรุปล่าง ก็จับแต้มนะครับจับแต้มแต้มก็มีหนึ่งสองสาม ตัวที่ชนสองสูตรชนออกมาได้หนึ่งสองสามเนี่ยสี่เลขล่างนะครับ ถ้าใครชอบอ่ะนะครับแต่เลขเลขสี่นี้ชน ชนเยอะชนทั้งสี่สูตรเลยอ่ะหลักหน่วยนะครับก็เลย เอาวงกบไปหน่อยหนึ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ เลขสี่ก็ชนเยอะนะครับแต่ นะครับ แต่ที่จริงเขาก็ชนมาทั้งห้าตัวแต่ผมไม่เอา ผมจะวัดใจที่ ที่อ่าที่ผมวงเอาไว้นี้นะครับอีกอย่างเขาน่าจะติดเด่นอยู่เออติดดับ หนึ่งกับห้าติดดำอ่าครับ ติดดับหลักหน่วย หนึ่งกับห้าห้าดับสองสูตรน่าจะเอาอยู่นะครับ ห้าอ่าแล้วก็ติดดับเลขหนึ่งเลยก็อาศัย แต่ถ้าใครชอบก็ไม่เป็นไรครับหนึ่งก็ ก็ติดเด่น เด่นสามสูตรแต่ว่าผมชอบเลขระหว่างเลขศูนย์ กับเลขแปดเนี่ยแปดชน ชนสามสูตรแล้วก็ศูนย์ ชน สามสูตรเหมือนกันเนี่ยสิทางด้านเลขล่างนะครับผมก็ชอบอ่ะ ชอบเหมือนกันนะ หลักหน่วย หลักหน่วยนี่ชนหนึ่งสองสามเลขศูนย์ สามสูตร หลักสิบก็ หนึ่งสองสามเหมือนกันชน ชนสามสูตรเหมือนกันครับ จับมาแต้มให้ก็ได้ครับ ชุดที่เขาแต้มก็คือแปดสี่เก้าสองเก้าสี่ศูนย์สองแล้วก็สามศูนย์แต่ว่า อ่าที่ติดเลขสามที่ผมขีดเส้นสีแดงกั้นเอาไว้นี่ก็คือ เอาติดดับครับ ที่จริงเลขสามก็ติด ดับสิบหน่วยนะครับดับสิบหน่วยอ่ะ ติดดับสิบหน่วยอยู่ครับ ผมก็เลยอ่ากั้นเอาไว้ก่อนแต่ที่จริงผมให้ติด หลักสิบล่างให้ติด แปดเก้าศูนย์ นะครับแต่ว่า ผมชอบ หลักหน่วยที่ติด ศูนย์กับสองด้วยนะครับ ที่จริงแล้วผมก็อยู่ในใจนี่ ที่ ชอบก็ชอบหมดนั่นแหละ แต่ ระหว่างสองกับศูนย์นี่ก็นี่ครับ แต่ศูนย์ชนเยอะกว่าเลขสองนะครับ หลักหน่วยครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมน่าจะอ่าแปดกับเก้า แปดกับเก้าแปด กับเก้า ผมขอเพิ่มอ่าไปอีกหนึ่งคู่ เอฟ ซี ทางด้านเลขล่างนะครับ ตรงนี้ชอบเป็นการส่วนตัว เอฟ ซี ชอบเป็นการส่วนตัวนะ ตรงนี้คือคือชุดที่เข้าแต้มนะครับชุดที่เข้าแต้ม แต่เก้าศูนย์นะครับ เก้าศูนย์นี่เป็นชุดที่ ชอบ ไม่เกี่ยวกับแต้มนะครับชอบเป็นการส่วนตัว เพราะฉะนั้นแล้วผมขอเพิ่ม เก้าศูนย์เข้าไปอีก เอฟ ซี ขอเพิ่ม เก้าศูนย์ นะครับ เพิ่มเก้าศูนย์ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาอีกหนึ่งคู่ เนี่ย เพิ่มคู่เดียวเนี่ยเพิ่มไปอีกคู่เดียวเนี่ย ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยเนี่ย เพราะว่าก็ติดเลขวิ่งด้วยนะครับวิ่งเก้าแล้วเนาะ วิ่งเก้าสูตรสูตรแรกนี้เขาจะเดินเดินหลายงวดกว่า กว่าไอ้สี่สูตรนี้ นี่เขาจะเดินมาสี่งวดแล้วถ้าเขาเดินต่อนะครับ ขอรูด รูดเนาะ เอฟ ซี ก็รูดเก้านี่ถ้าใครชอบ เหมือนผมถ้าไม่ชอบก็เอาตามแต้มก็ได้นี่ตามนี้ไม่ต้องเอาเก้าศูนย์ก็ได้ถ้าใครไม่ชอบครับเนาะ ก็ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่ะ ชุดสรุปล่างครับเนาะ อ่ะ เอฟ ซี ก็ เลขดับอ่ะผมก็ลืมเมืองเลขดับอีก เลขดับหลักสิบล่างสองสี่ หนึ่งสามงวดที่แล้วก็ผ่านนะเลขดับล่างผ่านทุกสูตรเลย นะครับ ดับหลักหน่วยหนึ่งห้าสามห้าครับเป็นสูตรที่เดินดีนะครับ ก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ตามนี้เลย เอฟ ซี แคปหน้าจอไปเลยอ่ะผมเลยชอบ เลข อ่ะชุด สรุปล่างนะครับครับก็ขอเพิ่มเข้ามาอีกเก้าศูนย์ชุดหนึ่ง ตามนี้เลย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้พ่อน้อย นะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในช่องพ่อน้อยพาโชค ก็ขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีทุกๆท่านเฮงๆปังๆทุกๆท่านนะครับลำๆรวยๆที่เข้ามารับชม อ่าในช่องพ่อน้อยครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดชุดสรุปบนและล่าง ก่อนเลขออกครับนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ